ศึกฟุตบอลครั้งนี้กลายเป็นประเด็นร้อนทันที เมื่อทีมชาติไทยยังมีลุ้นผ่านเข้ารอบแบบสุดระทึก แม้สถานการณ์ก่อนลงสนามนัดสุดท้ายจะดูยากจนหลายคนคิดว่าแทบเป็นไปไม่ได้ แต่ล่าสุดกลับเกิดการพลิกผัน ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนทำให้โอกาสในการเข้ารอบของทัพช้างศึกกลับมาเปิดกว้างอีกครั้งอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคู่แข่งในเกมสุดท้ายคือโคลัมเบีย ทีมที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งทางร่างกายและเทคนิคที่ดุดัน แต่ด้วยเงื่อนไขใหม่ที่เกิดขึ้นทำให้แฟนบอลอาเซียนถึงกับอึ้ง และต่างชาติอีกหลายชาติก็ออกมาชื่นชมทีมไทยกันแบบไม่ขาดสาย บรรดาแฟนบอลชาวไทยยังคงเต็มไปด้วยความหวัง หลังจากเกมล่าสุดทีมชาติไทยสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเกินคาด แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการทั้งในเชิงแท็กติก ความมั่นใจและหัวจิตหัวใจของนักเตะที่ไม่เคยยอมแพ้ ทำให้สื่อหลายสำนักในอาเซียนเริ่มจับตามองอย่างจริงจัง เพราะทีมไทยที่หลายคนเคยมองว่าเป็นรองมาตลอด กลับสามารถสร้างผลงานชนิดที่ทำให้ทุกสายตาต้องหันกลับมามองอีกครั้ง ขณะเดียวกันเสียงคอมเมนต์จากเพื่อนบ้านในอาเซียน เช่นฟิลิปปินส์เวียดนามมาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือทีมชาติไทยยุคใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นมาก ทั้งด้านการเคลื่อนบอลที่ลื่นไหล ความเร็วในการเข้าทำเกมความเฉียบคมในการจบสกอร์ และความกล้าหาญในการสู้กับทีมที่มีอันดับโลกเหนือกว่า หลายคอมเมนต์ยอมรับตรงๆว่าไทยทำได้อย่างไร เพราะก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่มไม่มีประเทศใดคาดหวังว่าจะมีเซอร์ไพรส์ขนาดนี้เกิดขึ้น ย้อนกลับไปในเกมก่อนหน้าไทยแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพลิกเกมและความนิ่งในจังหวะสำคัญ นักเตะหลายคนโชว์ศักยภาพที่ไม่ธรรมดา จนแฟนบอลเริ่มมีความเชื่อมั่นว่าหากฟอร์มนี้ยังคงต่อเนื่อง ไทยมีโอกาสสูงมากที่จะสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ นักวิเคราะห์หลายคนยังยืนยันว่าไทยไม่ใช่ทีมเล็กอีกต่อไป แต่เป็นทีมที่สามารถต่อกรกับทุกชาติได้แบบสูสีขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่กลายเป็นประเด็นใหญ่สุดก็คือ เงื่อนไขการเข้ารอบล่าสุด ที่เพิ่งได้รับการอัปเดตหลังจบเกมคู่สำคัญที่เพิ่งแข่งขันกันไป ทำให้โอกาสของไทยกลับมาอยู่ในมือของตัวเองอีกครั้ง เงื่อนไขแรกคือไทยจำเป็นต้องเก็บชัยชนะเหนือโคลัมเบียให้ได้ ซึ่งถือว่าเป็นงานหนักเพราะโคลัมเบียมีสไตล์การเล่นที่ดุดัน ใช้พละกำลังเข้าปะทะแบบไม่กลัวใคร มีความเร็วของปีกและความแม่นยำของกองหน้าแต่ทว่าหากไทยสามารถคว้าชัยได้หรืออย่างน้อยเสมอได้โอกาสก็ยังเปิดกว้าง ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันของทีมอื่นในสายเดียวกัน สถานการณ์ตอนนี้ทำให้แฟนบอลทั่วอาเซียนหันมาสนับสนุนไทยอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ว่าจะในเพจฟุตบอลต่างประเทศไลฟ์บนแพลตฟอร์มโซเชียลหรือฟอรัมประจำชาติแต่ละประเทศ ต่างก็มีการออกมาชื่นชมฟอร์มของไทย พร้อมทั้งวิเคราะห์กันอย่างเข้มข้นว่าโอกาสเข้ารอบครั้งนี้ของไทยถือว่าเป็นไปได้จริง และมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าที่หลายคนคิด แฟนบอลอินโดนีเซียบางส่วนถึงกับบอกว่า ไทยแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดไว้มาก หากยังคงเล่นแบบนี้ได้เรื่อยๆสามารถสร้างประวัติศาสตร์ในรายการนี้แน่นอน ขณะที่แฟนบอลเวียดนามบางคอมเมนต์ก็ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า ฟอร์มแบบนี้ไทยไม่ใช่คู่แข่งที่เราจะล้อเล่นได้อีกต่อไป พวกเขาพัฒนาเร็วมาก ด้วยเสียงสนับสนุนเหล่านี้ทำให้บรรยากาศก่อนเกมสุดท้ายยิ่งเดือดและเต็มไปด้วยความคาดหวัง แต่ขณะเดียวกันโค้ชทีมไทยก็ยังคงเน้นย้ำทุกครั้งว่าทีมต้องรักษามาตรฐานการเล่น ไม่ประมาทและมีสมาธิกับเกมของตัวเองโค้ชยังสั่งให้นักเตะเตรียมแผนรับมือกับการบุกเร็วของโคลัมเบีย รวมถึงการเล่นลูกกลางอากาศซึ่งเป็นจุดแข็งของคู่แข่ง อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือ จิตใจ นักเตะไทยหลายคนแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจทุ่มเทแบบเกินร้อยทุกนัดที่ลงสนามเหมือนจะมีพลังบางอย่างที่ผลักดันให้พวกเขาสู้แบบไม่ถอย แม้จะเจอกับความกดดันหรือเสียประตูเร็ว ก็ยังสามารถตั้งหลักและกลับมาคุมเกมได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากเพราะทีมที่จะเข้ารอบในการแข่งขันระดับสูงได้นั้น ต้องมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อพูดถึงคอมเมนต์จากแฟนบอลอาเซียน หลายคอมเมนต์ถึงขั้นบอกว่า หากไทยเข้ารอบเราจะดีใจเหมือนทีมชาติของตัวเองทำได้ เพราะไทยกำลังเป็นความหวังของภูมิภาคอาเซียนทั้งภูมิภาค เป็นชาติที่มีศักยภาพสูงมากในด้านฟุตบอล และหลายคนเชื่อว่าไทยสามารถยกระดับมาตรฐานของอาเซียนในเวทีโลกได้ด้วยผลงานครั้งนี้ ขณะเดียวกันสื่อกีฬานานาชาติหลายสำนักเริ่มให้ความสนใจไทยมากกว่าเดิม บางสำนักระบุว่าไทยสามารถต่อกรกับทีมใหญ่ได้เพราะมีระบบการเล่นที่ทันสมัย เน้นการเชื่อมบอลเร็วการยืนตำแหน่งที่รัดกุมและการเปลี่ยนเกมจากกลับเป็นรุกที่ฉับไว ทำให้หลายครั้งไทยสามารถสร้างโอกาสจบสกอร์ได้มากกว่าที่คู่แข่งคาดคิดไว้ เกมนัดสุดท้ายกับโคลัมเบียจึงกลายเป็นเกมที่คนทั้งประเทศรอคอย เพราะมันคือเกมชี้ชะตาที่อาจกลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของทีมชาติไทย หากไทยสามารถคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการได้ จะทำให้ไทยผ่านเข้ารอบแบบมีสไตล์ พร้อมเสียงชื่นชมทั่วอาเซียนและแฟนบอลนานาชาติ แม้โคลัมเบียจะมีความแข็งแกร่งแต่นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าไทยมีจุดเด่นที่โคลัมเบียต้องระวังเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการสวนกลับที่รวดเร็ว การเล่นบอลเท้าต่อเท้าที่เนียนตา การเติมเกมของฟูลแบ็กรวมถึงความมั่นใจของผู้เล่นตัวรุกที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีสุดๆ หากไทยสามารถยิงประตูนำได้ก่อน เกมจะเปลี่ยนทันทีเพราะโคลัมเบียเป็นทีมที่เวลาตามหลังมักจะเสียสมาธิและเปิดช่องโหว่ให้คู่แข่งโจมตีได้ง่ายขึ้น ขณะเดียวกันแฟนบอลไทยก็หวังว่านักเตะจะสามารถคงความนิ่งในจังหวะสำคัญ โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่มักเป็นจุดทดสอบหัวจิตหัวใจ เพราะหากไทยสามารถรักษาคุมเกมคุมจังหวะและป้องกันลูกโต้กลับของโคลัมเบียได้อย่างรัดกุม โอกาสในการคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการมีสูงมาก นอกจากนี้ตัวแปรสำคัญอีกประการคือแรงสนับสนุนจากแฟนบอลไทยทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจจากในสนามหรือจากทางโซเชียล ทุกการให้กำลังใจมีผลต่อสภาพจิตใจของนักกีฬาอย่างมาก ทำให้พวกเขามีพลังเพิ่มขึ้นและกล้าเล่น กล้าบุกมากกว่าเดิม ในมุมของแฟนบอลอาเซียนหลายคนแสดงความชื่นชมว่านักเตะไทยมีความเป็นมืออาชีพสูง ไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆ และสามารถเล่นภายใต้ความกดดันได้ดี พวกเขายังชี้ว่าไทยมีโครงสร้างฟุตบอลที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นลีกอาชีพการพัฒนานักเตะเยาวชนและมาตรฐานโค้ชในประเทศสิ่งเหล่านี้ทำให้ไทยสามารถก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่น่ากลัวและพร้อมต่อกรกับทุกชาติ หลายคอมเมนต์จากมาเลเซียกล่าวว่า ไทยเป็นทีมที่มีระเบียบแบบแผนชัดเจน นักเตะทุกคนรู้บทบาทของตัวเองดี ถ้าเข้ารอบได้สมควรแล้ว ส่วนแฟนบอลกัมพูชาบางคนก็ออกมาชื่นชมว่า ฟอร์มของไทยตอนนี้โหดกว่าที่หลายประเทศคิดมาก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ไทยยังมีลุ้นเข้ารอบ ทั้งหมดนี้ทำให้เกมกับโคลัมเบียไม่ได้เป็นแค่เกมฟุตบอลธรรมดา แต่เป็นเกมที่ทุกคนจับตามองเป็นบทพิสูจน์ศักยภาพเป็นจุดชี้อนาคตและอาจเป็นก้าวสำคัญของฟุตบอลไทยสู่ระดับนานาชาติอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะผลออกมาเป็นอย่างไรสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ ทีมชาติไทยชุดนี้ไม่ใช่ทีมที่ใครจะประมาทได้อีกต่อไป พวกเขากำลังแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ ความเป็นมืออาชีพและการทำงานหนักที่ทำให้ฟอร์มการเล่นพัฒนาขึ้นทุกนัด และหากในนัดสุดท้ายนี้ไทยสามารถทำตามเงื่อนไขได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะหรือการเก็บแต้มสำคัญ ก็จะกลายเป็นการประกาศให้โลกฟุตบอลรู้ว่า ฟุตบอลไทยพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายใหม่ พร้อมสำหรับการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ และพร้อมสำหรับการเป็นตัวแทนอาเซียนที่น่าภาคภูมิใจที่สุด